สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมเข้ามาในสวนเพื่อมาสำรวจความเสียหายเมื่อคืนน้ำท่วมในสวนตรงนี้น้ำไหลเชี่ยวเลยครับผมนะตรงนี้มะพร้าวล้มไป2ต้น นะครับผม มังคุด อีกซีก <laughs> โดนมะพร้าว ทับลงมานะครับผม เดี๋ยวก็ได้กินมะพร้าวอ่อนได้กินหัวมะพร้าวอะครับผม <laughs> เธอล้มไปทางโน้นนะฮะ มังคุดเสียหายไปอีก2ต้นมะพร้าว2ต้นตรงนี้ตรงตำแหน่งนี้นะฮะเมื่อคืนตำแหน่งนี้น้ำสูงเกือบประมาณ2เมตรนะครับผมนะฮะ ภาคใต้เนี่ยน้ำจะมาเร็วไหลเชี่ยวไหลแรงเพราะว่า ภูเขาอยู่กลางของภาคใต้แล้วก็ ความลาดเอียงจะเยอะน้ำจะไหลเร็วนะมาเร็ว นะครับผมการป้องกันต้องป้องกันล่วงหน้าถ้าน้ำมาแล้วป้องกันเอาไม่ทันครับผม <laughs> ผมก็ป้องกันหลายๆส่วนล่วงหน้าไว้แล้วนะครับผมแต่ว่า เมื่อน้ำมาก็ต้องรับผลที่เกิดขึ้นแค่นั้นเองครับผมอันนี้คือวิถีธรรมชาติครับผมสวัสดีครับ